ตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาสามมุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่เจอลิงเลยสักตัว <laughs> เห็นแต่หมา ปกติเขาสามมุกต้องมีลิง นี่มีแต่หมา แต่วิวสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้ากัน เผื่อว่าจะมีลิงเนาะ เขามาทำอะไรที่รถเรา ลิงน้อย คอยดูนะ เดี๋ยวพอเปิดกระจกปุ๊บนะ น่ากลัว ลิงใจร้าย ยิว ยูฮู เต็มไปหมดเลย รถอย่าทับนะ น่ารักใช่ไหม